คู่นี้คือซันตาคลอสหรือสิงโตคู่เดียวของประเทศไทยก็
เป็นคู่แรกของประเทศไทยเลยนะเป็นจุดกำเนิด
ครับ ครับ
อยู่ที่นี่เหรอฮะ
อยู่ที่นี่ครับ
โอ้นี่คือเป็นจุดกำเนิดของซานตาคลอสนะฮะ
ครับถูกต้องหรือว่าสิงโตแล้วครับนี่ผมก็มีอยู่24ตัวที่เพาะตอนนั้น
หัวสิงโตนี่เขามีความดุไหมครับ
ครับ ดุครับดุครับ
นี่คือตัวผู้ใช่ไหมครับที่อยู่ข้างหน้าโอ้
ครับตัวผู้ครับตัวเนี้ยตัวหน้าตัวผู้ตัวหลังตัวเมียดูสิครับ
แก้มป่อง
งามไหมครับงามไหมครับ
สวยมากเลยฮะ
ผมกล้าพูดได้เลยจุดไหนเป็นยังไงผมพูดได้เลยอ่ะ
ฮะแล้วหางเขาจะเป็นด่างๆด้วยเหรอฮะ
เขาจะเป็นพันนี้หมดเลยแล้วหน้าจะเป็นกาวแควครับหน้าตรงมุกอ่ะตรงมุกเลยจมูกเข้าไปจะเป็นสีกาวแคว
แก้มป่องคอพองนะฮะจุกก็จะหนา
ครับครับ ชาถูกต้องครับ
นี่ฮะ
นี่ครับนี่ครับ
นี่ครับ
สายที่สร้างชื่อเสียงให้พี่เลยก็สายแม่กระเมยปาละอูส่วนมะลิครับน้องยะป้องครับของจังหวัดเพชรบุรีนกเพชรบุรีทั้งหมดครับนี่คือจอมโหดสายปาละอูบวกส่วนมะลิครับตัวนนส่วนมะลิครับส่วนมะลิคู่สุดท้ายก็ส่วนมะลิครับตัวเมียคือก็จะเปิดเพลงดุมากแล้วดุดันแล้วสู้นกแล้วจะเบิ้ลเพลงยาวเลยเบิ้ลจกจึกจุลีบกจกจึกจุลีบกจกจึกคนในวงการถ้าเราเป็นคนรุ่นเก่าที่ว่าหรือว่ารู้จักผมชุดเก่าๆเขาจะรู้เลยนี่คือลูมาตินลูกของซันตาคลอสนะครับ
ฮะ ฮะ ครับ
นี่ไงครับ
โอ้
แต่เขา
คู่ไหนร้องเมื่อกี้นี่นะฮะ
นี่ไงคุณเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยธรรมดานะครับ
เป็นเพลงบอกเหรอฮะ
ครับแค่เพลงบอกครับนี่แต่ผมเอาเข้าข่าวครับขาเผือกครับเข้าโอวัลตินครับ
โอ้เผือกเหรอฮะ โอ้ยน่าสนใจฮะ
<laughs> แต่ของพี่เนี่ยมีเทคนิคที่เขาคือว่าเขาจะเกิด พ่อเขาจะไปเฝ้าทีหลังเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะเปิดเพลงสอนอยู่เลยนั่งเปิดเพลงสอนเพลงของตัวเขาเองแล้ว12วันควักแน่นอนพอตัวเมียลงมาปั๊บตัวผู้เขาจะบินขึ้นไปดูเลยแล้วเขาก็จะลงมาเขาจะคาบนอนขึ้นไปป้อนเลยตัวผู้จะเป็นตัวป้อนก่อนพี่เคยผสมได้21ข้อต่อปี